ครับสวัสดีครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่ใช้เครื่องซักผ้า ฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ <coughs> หรือว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันจะมีผ้าหลุดลงเข้าไปในถังนะครับทีนี้มันหลุดยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับเพราะว่ามันจะมีผ้าหลุดเข้าไปเลยนะครับไอตัวนี้ก็หลุดนะครับเราดูแล้วมันหลุดได้ยังไงนะครับแค่ขอบชิดนิดเดียวเองนะครับเนี่ยครับอันนี้มันหลุดนะครับผ้าอยู่ในนี่นะครับ ลูกค้ามาให้นะครับว่า <coughs> น้ำในถัง ตอนที่มันปั่นแห้งน้ำยังอยู่ประมาณครึ่งนี่เลยเพราะว่าผ้าหลุดลงไปปิด <coughs> รูน้ำข้างในนะครับเห็นไหมครับผ้าจะปิดลงไปปิดรูน้ำข้างในนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ มันมีหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาก็จะถอดแค่ฝาครอบตรงนี้ออกเท่านั้นเองนะครับแต่ฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ ฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ ฝาครอบตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวเดียวกันหมดนะครับถ้าเราจะไปเอาผ้าออกตรงนั้นนะครับเราจำเป็นที่จะต้องถอดน็อตออกให้หมดเลยนะครับนี่ครับถอดน็อตออกตรงไหนกันยังไงบ้างนะครับผมจะพาพ่อบ้านหรือแม่บ้านเข้าไปถอดดูนะครับตรงนี้ใช่หมดนะครับปรากฏว่าตรงนี้ครับน็อตข้างๆพวกนี้ครับเราจะต้องออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับออกให้หมดเลยนะครับตามขอบพวกนี้ครับเนี่ยครับ ข้างนี้ออกให้หมดเลยนะครับด้านหลังอีกนะครับหลังจากที่เราถอดด้านหลังออกแล้วนะครับ ในฝาตัวนี้นะครับฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ข้างในอีก3ตัวนะครับเราต้องเอาออกนะครับ ทีนี้เราจะต้องยกอันนี้ขึ้นมา ยกฐานตัวนี้ครับออกมานะครับแล้วทีนี้เราก็จะ ไปล้วงเอาผ้าด้านในนี้ออกมาได้นะครับถ้าไม่งั้นเราออกมาไม่ได้ <coughs> ถ้าเราไปงัดแบบนี้ล้วงออกยากนะครับเนี่ยล้วงออกยากนะครับอาจจะ <coughs> ไปงัดทำให้ ยางซาลาเปาขาดได้ถ้าออกแบบนี้ออกยากแน่นอนนะครับจับไม่ได้บางทีมันจะไปพันอยู่ตรงแกนนี้ด้วยนะครับ <coughs> สำหรับพี่น้อง พ่อบ้านในบ้านนะครับ <coughs> ที่เจออาการ มอเตอร์ปั่นแห้งไม่มีแรงนะครับ <coughs> ปั่นแห้งไม่มีแรงและผ้าก็เปียกน้ำอยู่ <coughs> น้ำออกจากถังไม่หมดประมาณนี้นะครับแสดงว่ามันมีผ้าหลุดลงไป ปิดรูน้ำด้านในนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง พ่อบ้านแม่บ้าน ไปถอดดูนะครับว่าถอดยังไงนะครับทีนี้เราจะไปถอดกันก่อนนะครับ เบื้องต้นเราจะต้องมาถอดฝา ด้านหลังนี่ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปลดเบรกก่อนนะครับปลดเบรกก่อนนะครับ เราปลดเบรกออกก่อนนะครับเนี่ยครับ ปลดสายเบรกออกก่อนนะครับทีนี้ครับ หลังจากที่เราปลดสายเบรกออกแล้วนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือพี่น้องมือใหม่ก็ได้นะครับ <coughs> เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะถอด น็อตเขาเยอะมากนะครับทีนี้หลังจากที่เราถอดน็อตพวกนี้ครับออกให้หมดเลยนะครับเนี่ยครับตามขอบพวกนี้ ทุกตัวเลยนะครับต้องออกให้หมดนะครับแล้วทีนี้ด้านในฝาตัวนี้ก็จะมีน็อตอีกนะครับนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เราก็ยกฝานี้ออกมาได้เลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเขาก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับข้างในนะครับ เราจำเป็นที่ต้องถอดน็อตพวกนี้ออกให้หมดเลยครับ1ตัวนะครับ2ตัว3ตัวนี่ครับ <coughs> เราต้องถอดน็อต ออกให้หมดเลยนะครับอันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยครับเนี่ยใช่หมดเลยครับ เอาออกให้หมดเลยนะครับทุกอย่างน็อตที่ยึดนะครับออกให้หมด ทีนี้เราจะยกฝาตัวนี้ครับ <coughs> ขึ้นมานะครับ ถ้าไม่งั้นเราจะถอดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ เราจะไปถอดน็อตตัวนั้นออก เรียบร้อยแล้วเราก็จะยกอันนี้ขึ้นนะครับเนี่ยครับถึงจะถอดมันได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ ฝาครอบตัวนี้ครับ มันจะเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับมันใช่หมดเลยนะครับพวกนี้ เป็นอันเดียวกันหมดแต่บางรุ่นเขาจะมีเฉพาะไอ้ตัวนี้เท่านั้นเองหลังจากที่เราถอดน็อตออกแล้วเราก็งัดออกได้เราก็สามารถ ล้วงเอาผ้าเอาเศษอะไรที่นี่อยู่ในถังนี้ออกมาได้นะครับแต่อันนี้จำเป็นที่จะต้องถอดออกให้หมดนะครับหลังจากที่เรา ได้แนะนำกันแล้วว่าจะต้องถอดยังไงสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับรุ่นนี้นะครับถอดน็อตออกให้หมดแล้วนะครับทีนี้เราจะไปถอดน็อตนี้ออกหลังจากถอดน็อตนี้ออกเราก็ยกฝาตัวนี้ขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับโอเคนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับพวกนี้นะครับ น็อตยึดพวกนี้ <coughs> เอาออกไปให้หมดเลยนะครับทีนี้ก็จะเหลือแต่ฝาพวกนี้นะครับครอบอยู่ข้างบนเท่านั้นเองแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับทีนี้ผมจะพาไปยกเลยนะครับ ลงแล้วก็ได้ <laughs> หลังจากที่เรายกฝาครอบออกแล้วนะครับ <coughs> เราก็ไปส่องดูนะครับเนี่ยครับ ส่องดูด้านในเลยนะครับว่ามันจะมีเศษผ้าอยู่ข้างในนี่นะครับเนี่ยครับ ตัวนั้นไปปิดรูน้ำเลยนะครับตรงนั้นนะครับ มีเศษผ้านะครับ ทีนี้ <coughs> น้ำไหลลงไปไม่ได้นะครับมันระบายลงข้างล่างไม่ได้มันก็เลยล้นเห็นไหมครับอยู่ข้างในนี่เลยครับ มันก็เลยทำให้ผ้าเปียกน้ำอยู่ปั่นหมาดไม่ได้เนื่องจากและอีกอย่างหนึ่งมอเตอร์ก็หมุนไม่แรงด้วยเพราะว่ามันมีน้ำฉุดมันไว้นะครับทีนี้เราล้วงเอาผ้าออกมาก่อนนะครับ เนี่ยครับ มีทุกยี่ห้อเลยอันนี้ถุงเท้าเด็ก <laughs> เนี่ยครับมันจะมีเศษผ้านะครับ เข้าไปพันแกนตัวนี้แล้วไปปิดรูน้ำเห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่ารูระบายน้ำของเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับ หลังจากที่ถังตัวนี้ครับมันปั่นหมาด มันก็จะรีดน้ำลงไปออกจากรูนั้นไปเลยนะครับ ถ้ามีเศษผ้าเข้าไปปิดรูมันไว้ <coughs> น้ำลงไม่ได้ มันก็จะค้างอยู่ในถัง <coughs> ค้างไปนานๆนะครับ มันจะทำให้ ยางซาลาเปาฉีกขาดและน้ำตกใส่มอเตอร์ปั่นหมาดทำให้มอเตอร์เสียได้นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับให้สังเกตดูนะครับ เวลาปั่นหมาดนะครับ มีการเสียงดังฟูฟูฟ้าฟ้าและมอเตอร์ปั่นหมาดไม่มีแรง หรือว่าติดติดขัดขัดนะครับ ให้สังเกตดูว่า น้ำค้างอยู่ในถังหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ถ้าน้ำค้างอยู่ในถังอยู่ ผ้าที่เราปั่นหมาดมันไม่แห้งเลยครับ ไม่หมาด ยังเปียกน้ำอยู่ <coughs> แสดงว่า มันมีเศษผ้าลงไปปิดรู รูน้ำด้านในนี่นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับพวกซัมซุงพวกนี้ครับ LG เขาก็จะมีไอตัวฝาครอบตรงที่ปั่นหมาดนี้เท่านั้นเองครับ เราสามารถถอดน็อตออกแล้วแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลย แต่ถ้าเป็นฮิตาชิรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับ เราจะเป็นที่จะต้องถอดน็อต ทั้งหมดออกเลยนะครับ แล้วก็ยกฝามันขึ้นแบบนี้เลยนะครับอย่างทำตามคลิปผมนี่นะครับ สำหรับ <coughs> พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ มีอาการ ปั่นหมาดไม่มีแรงนะครับ ถังปั่นหมาดไม่มีแรงผ้าก็ยังเปียกอยู่ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเป็นผ้าแบบนี้นะครับไปปิดรูน้ำนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าฮิตาชิรุ่นนี้นะครับเนี่ยครับ สำหรับพ่อบ้านที่ ใช้เครื่องซักผ้าแบบนี้นะครับ แม่บ้านนะครับ บอกพ่อบ้านถอดแบบผมเลยนะครับ ถอดออกไปแล้ว <coughs> ถ้าถอดแล้ว <coughs> ไม่เข้าใจที่จะถอดนะครับ โทรมาถามผมได้เลยครับที่นพดลศรีมาลานะครับ 0801318173 นะครับ ถ้าพ่อบ้านถอดไม่เป็นนะครับถอดไม่เป็นกลัวมันแตกตรงนั้นตรงนี้ ผมก็จะวิดีโอคอล ไปแนะนำว่าถอดตรงนั้นถอดตรงนี้นะครับ ถอดได้แน่นอนครับเพราะ มันมีไม่เยอะนะครับ เพียงแต่เราไม่เคยถอด เราก็เลยกลัวว่า พังหรือเปล่าเนี่ย โห เมื่อวานก่อนข้างบ้านทำพังมาแล้วโดนเมียด่าตั้ง กินข้าวเย็นไม่ได้เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวเมียด่า โทรมาถามผมเลยนะครับ ผมจะแนะนำให้ถอดนะครับ และก็ถอดก็ไม่ยากด้วยนะครับ เพียงแต่เราไม่เคยถอดเท่านั้นเองนะครับ สำหรับอาการที่น้ำค้างอยู่ในถังนะครับ ปั่นหมาดนะครับ ปั่นหมาดไม่มีแรงนะครับ สาเหตุมาจากผ้าหลุดเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำนะครับ น้ำลงไม่ได้ทำให้ผ้าเปียก เมื่อผ้าเปียกอยู่น้ำก็ค้างอยู่ในถัง มอเตอร์ข้างล่างหมุนก็ไม่มีแรงนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้ฉุดไว้นะครับ ถ้าเกิดการเสียงดังฟูฟูฟ้าฟ้าน้ำค้างอยู่ในถังนี่นะครับ มั่นใจได้เลยว่า มีเศษผ้าหลุดลงไปในถังนะครับ <coughs> เหมือนอันนี้นะครับเนี่ยครับ ผ้าหลุดลงไปในถังนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เจ้าของเขาก็เอามาให้ทำนะครับ ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ ปั่นหมาดก็ไม่มีแรง แล้วก็น้ำก็ไม่ลง เต็มถังเหมือนเดิมเลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็มาล้วงผ้านี้ออก แต่ว่าฮิตาชิรุ่นนี้นะครับ มันจะยุ่งยากไปหน่อยเพราะว่าน็อตมันเยอะนะครับ เราต้องถอดนู่นถอดนี่ แต่ถ้าเป็นพวก Samsung LG ถอดฝาครอบตรงนี้ออกก็ได้แล้วนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และสำหรับพี่น้องมือใหม่ด้วยนะครับว่าต้องสังเกตดูให้ดี <coughs> ก่อนที่เราจะปั่นหมาดหรือยังไง มันไม่มีแรงยังไง เราต้อง เข้าไปดูตอนในนี้ก่อนนะครับ บางที ผ้าพวกนี้ครับมันไปพันแกนตัวนี้ ได้นะครับ เพราะพันมาเยอะแล้วนะครับเพราะที่เขาผมเคยเจอนะครับเอาละครับ ขอบคุณมากมายสำหรับกับการกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ